Top of the World วันนี้วันเสาร์ชวนเที่ยวเมืองสวยที่ฝรั่งเศสตอนใต้ หรือที่เรียกว่า French Riviera ชมความงามของเมืองเล็กๆ ริมทะเล พาคุณข้ามไปยังมอนติคาร์โล เมืองสวยของโมนาโค และเที่ยวเบลาจิโอกับปาโตฟิโนในทริปเดียวกัน ท่องเที่ยวจังหวัดตรัง เมืองคนดี และชมธรรมชาติที่งดงามของท้องทะเลไทย ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับสำหรับเสาร์แรกสำหรับตรุษจีนนะครับ หลังจากตรุษจีนมาพบกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่เกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็
ซินเจียยู่อี่ใช่ไหม
ครับผมก็พูดไม่ถูกหรอกเพราะว่า เป็นคนไทย แต่ว่าก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ทั้งคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็คนไทยเชื้อสายไทยเพราะอย่างน้อยผมก็ชอบทานขนมจีน เอ้ยไม่ใช่ขนมจีน ขนมเทียน ขนมเทียนในวันตรุษจีนวันศาสตร์จีนเนี่ยผมก็ไม่ได้ไหว้กับใครเขาแต่ว่าก็จะได้อานิสงส์จากได้ทานขนมเทียนบ้าง
ครับ
นะครับ
ในวันตรุษจีนเนี่ยผมจะถามคุณนะ มันมีนิตยสาร Travel and Leisure เนี่ย
ครับ
จัดอันดับหมู่บ้านที่สวยที่สุดในโลก มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยติดอันดับเก้าด้วย
แล้วมันเกี่ยวกับตรุษจีนยังไงอะ
เป็นหมู่บ้านจีน
หมู่บ้านจีนในประเทศไทยนึกไม่ออกที่หมู่บ้านจีน
หมู่บ้านรักไทย
อ๋ออ๋อสวยสวยสวยจริงสวยจริง
หมู่บ้านรักไทยเนี่ย ติดอันดับหนึ่ง
อ่า
ในสิบของ Travel and Leisure นะแต่ว่าเราอ่ะกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้านที่สวยที่สุดในสิบอันดับแรก
ครับ
อันดับที่สิบและอันดับที่หนึ่งของโลก
อันดับหนึ่งของโลกอยู่ที่
ฝรั่งเศส
อ๋อใช่ใช่ใช่หมู่บ้าน
กอด
โกตใช่ใช่เพราะ
กอด
มันอยู่ในทริปที่เราจะเดินทางไปริฟเขาเรียกว่าริเวราในแยกนั้นนะครับแต่ว่า
ครับ โปรวองซ์
ต้องเรียนเรียนว่าริเวราที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่ได้ริเวราที่เพชรบุรีตัดใหม่นะ
มีด้วยเหรอ
ก็คุ้นๆแหละว่าแถวเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยมันมีริเวราอยู่คือเมืองเมืองในเส้นทางฝรั่งเศสตอนใต้ที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยก็คือเน้นเรื่องฝรั่งเศสตอนใต้ไม่ว่าจะเป็นมอนติคาร์โลเป็นริเวร่าไปพวกนี้นะครับคนที่กูอยู่ในรุ่นผมรุ่นพี่เกิงเนี่ยก็จะคุ้นเคยเป็นชื่อของสารอาบอบนวด
ครับ
สลายเมืองเลยเจ๊งไปหมดแล้ว
เมืองไทยเนี่ยเอาชื่อที่เป็นชื่อบิ๊กบิ๊กของโลกนะ จูเลียสอย่างเงี้ยนะ
โอ้นั่นเป็นนั่นเลยนะเป็น
เออโมนาลิซาอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ขอให้ดังมาจากไหนก็ตาม
ริเวร่าอยู่ตรงไหนผมนึกไม่ออกเลย
ริเวล่าก็จะหยุด คือริเวล่าเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ
ไม่ใช่ถึงริเวร่าเพชรบุรีตัดใหม่อยู่ตรงไหน
คุณจะนึกออกได้ไง คุณเคยไปเหรอ
ไม่เคยไป ออกแต่ว่ามันคุ้นชื่อมากอม
ต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยไลน์มาตอบแล้วมันอยู่ตรงไหน
ถึงเวลาตอนรุ่นผมเนี่ยมันยังที่ยังพอเห็นอยู่ก็มีฉิมพลี มีติดติดกับที่ทำงานเราเก่าชื่ออะไรนะที่เพชรบุรีตัดใหม่
สายฝน
สายฝนใช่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 
ตอนนี้ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่เห็นรถแท็กซี่เลี้ยวเข้าประจำเลย
อ่าตอนนี้ยังอยู่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ผ่อนคลายของคนขับรถแท็กซี่ตรงนั้นนะครับ
ไม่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  เป็นที่ผ่อนคลายของคน
ของพี่ด้วยเหรอ
ของคนที่นั่งรถแท็กซี่เข้าไป
<laughs> ตกใจ
เฮ้ยตรงนั้นก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวจริงหรือก๋วยเตี๋ยวปลอม
ก๋วยเตี๋ยวจริงๆก็กลางวันน่ะ
พี่ทำผมน้ำตาไหลเลยนะ
กลางวันซอกนั้นน่ะเขาขายอาหาร
ซอกอีกแล้วฮะ
ใช่มันมีซอกเข้าไป
ครับ
แบบเดินผ่านทุกวัน
เพ <laughs> ชรบุรีตัดใหม่ตอนเราเด็กๆเนี่ย <coughs> ตอนเด็กๆนะเพราะเราไม่เคยเที่ยวเรายังเที่ยวไม่ได้ก็จะมีย่านสถานเริงรมย์เยอะมากรวมทั้งต้นตำรับของโรงแรมผีขนุนด้วยรู้ไหมพี่เกิงจำได้ไหม
โรงแรมสยาม
เดิมคือโรงแรมสยามโหปัจจุบันมันสร้างออกมาเป็น
ชื่อแลนด์มาร์ค
ไม่ใช่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวออกมาอาคารหน้าตาเนี่ยสถาปัตยกรรมใกล้เคียงกับรัฐสภาไทยเลยปัจจุบันเนี่ย <laughs> ดูเหมือนวัดอ่ะกลายเป็นโรงแรมชื่อฝรั่งชื่อฝรั่งหน่อย เล็กซิงเล็กซิงตันหรือไงนี่แหละใช่ใช่นะครับก็นั่นคือต้นตำรับผีขนุนโรงแรมสยามเลยก็อยู่บนเพชรบุรีตัดใหม่
เล็กซิงตันเหรอ ไม่รู้ ฮะ ก็เราก็เลยจะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวเมืองเล็ก ที่สวยที่สุดในโลกสองเมือง
ครับ
ก็คือเมืองอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือกอตที่โพรวองซ์ในฝรั่งเศส
ครับ ครับ
และอันดับที่สิบพอร์โตฟิโน
พอร์โตฟิโน
ในอิตาลีนะฮะถือได้ว่าเป็นเมืองสวยสองเมืองที่ติดอันดับโลก
ครับ แล้วก็มีอีกเมืองหนึ่งซึ่งเราจะข้ามไปไม่ได้เบลลาชิโอซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองสวยนะครับซึ่งถูกเอาไปใช้ตั้งเป็นชื่อโรงแรมดังทั้งในมาเก๊าทั้งใน
ลาสเวกัส
ลาสเวกัสด้วยนะครับซึ่งก็เป็นโรงแรมสวยๆนะครับเส้นทางที่สวยจริงๆเราออกเดินทางกันในช่วงวันที่เท่าไหร่นะพี่เกิง
วันที่ สามสิบ เมษายนจนถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมนะฮะแล้วก็ถ้าไปแถวแถวเบลาจิโอเนี่ยเราจะได้ดูฉากการแต่งงานของดาร์ธเวเดอร์
ครับ คือเส้นทางนี้ต้องบอกเรียนคุณผู้ชมจริงๆว่าเป็นเส้นทางที่เราบรรจงสร้างสรรค์มาเนี่ยให้พิเศษให้ไม่เหมือนใครเลยจริงๆพี่ตะเกิงเพราะว่าเราบินจากกรุงเทพเนี่ยบินไปก็ไปลงที่เมืองนีสเราก็ไล่เที่ยวในดินแดนที่เขาเรียกว่า French Riviera หรือโซนตอนตอนใต้ของฝรั่งเศสหรือโซน Riviera ของฝรั่งเศสหนึ่งในเมืองที่ถือว่าเมืองมหาเศรษฐีหรือเมืองของคนร่ำรวยเนี่ยก็คือเมือง
ครับ มอนติคาโล
มอนติคาโลมอนติคาโลนี่ก็เป็นเมืองที่อยู่ในประเทศเล็กๆเป็นหนึ่งในประเทศเอกราชที่เล็กที่สุดในโลกก็คือใน
ครับ
<coughs> ประเทศโมนาโก
ครับ
นะครับซึ่งในเส้นทางนี้เนี่ยก็เป็นเส้นทางที่สวยงามเราก็จะไปฝรั่งเศสไปโมนาโกแล้วก็ข้ามไปจบทริปกันที่อิตาลี
ครับ
นะครับนี่คือเส้นทาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองที่เราจะไปครั้งนี้เนี่ยมันก็จะผ่านโพรวองซ์นะฮะผ่านเมืองที่อยู่ใน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตรงแถวแถวริเวียร่าแล้วหลังจากนั้นเราจะเข้าไปสู่อิตาลีเข้าไปนอนเมืองที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของอิตาลีก็คือปอโตฟิโน
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นก็เข้ามิลานแล้วเข้ามิลานเลยมิลานไปนิดนึงเนี่ยก็จะเข้าทะเลสาบโคโม
ครับ ครับ
แล้วจะไปนอนที่เบลลาจิโอนะ
ครับ
คือชื่อพวกนี้คุ้นหมดแหละ
<coughs> คุ้นหมดแหละเพราะมันเอาถูกไปตั้งเป็นสถานที่เป็นโรงแรมเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งเราก็จะคุ้นเคยกับชื่อพวกนี้
อันเนี้ยน่าสนใจคุณวิทยเยนก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีหรอกในการจัดอันดับเมืองเล็กที่สวยที่สุดในโลกไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศแรกที่เริ่มต้น
ครับ
คือเริ่มต้นตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะเขาจัดเมืองเล็กๆเนี่ย เป็นสมาคมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรักษา อนุรักษ์ความเป็น
เอกลักษณ์ของเขาไว้
เอกลักษณ์ของเขาเนี่ย
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอมันหลายๆเมืองเข้านะแถบโปรวองซ์แถบที่ไอโคมาพวกนี้
ครับ
มันก็จะเข้าอยู่ในกลุ่มนี้นะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปี
ครับ
มันกลายเป็นรากฐานสำคัญของการท่องเที่ยว
อืม
ที่ทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยแข็งแรงกลายเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลย
ครับ ครับครับ
เพราะนั้นเนี่ยเรามานึ่งนึกถึงอย่างอย่างหมู่บ้าน รักไทยอย่างเงี้ยใครจะไปนึกว่าติดอันดับ
ครับ ใช่
แต่ ถามว่าเมืองไทยเคยมีจัดอันดับหมู่บ้านที่สวยที่สุดสิบหมู่บ้าน
คืออย่าว่าแต่เรื่องจานอันดับเลยพี่เตอร์ผมว่านะอย่างหมู่บ้านรักไทยเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เราจะต้องดูแลรักษาให้ดีเลยเมืองไทยเราเนี่ยต้องพยายามคือของที่เรามีสวยงามงดงามอยู่แล้วเนี่ยเราพูดอยู่เรื่อยๆว่าต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับเพราะ
อ่า อ่าใช่
<coughs> อย่างซีกที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยในซีกฝรั่งเศสทางตอนใต้
เออ
มันเป็นซีกเมืองท่องเที่ยวเมืองตากอากาศของคนยุโรปกันเลยเพราะว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่ได้บินมาเที่ยวภูเก็ตได้บ่อยๆอย่างนี้เขาก็ขับรถไปเที่ยวในซีกของฝรั่งเศสตอนใต้
คนอังกฤษอ่ะเข้าไปก่อน
ใช่แถวนี้ก็จะมีที่สวยๆวิวสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ
ถนนสายเลียบ <coughs> ทะเลสวยๆหรือที่พี่ตะเกิดพูดถึงหมู่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านที่สวยที่ขึ้นชื่อของฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาอยู่วิวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งเป็นภาพที่สวยงามเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็เข้าไปถึงประเทศที่บอกว่าประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเนี่ยแต่ว่าคนอย่าไปอ้างนะครับว่าเนี่ยเขาร่ำรวยเพราะเขามีคาสิโนมันไม่เกี่ยวแต่ว่ามีคาสิโนใช่ที่มอนติคาร์โลแล้วก็เป็นคาสิโนที่อยู่ในฉากภาพยนตร์หลายเรื่องด้วยรวมทั้งเจมส์บอนด์ด้วยที่มอนติคาร์โลเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองที่มีสีสันสวยงามเขาบอกว่าที่มอนติคาร์โลเนี่ยเป็นเมืองที่มีมหาเศรษฐีอยู่เยอะเพราะเขารวยอะครับเขาไม่ได้ย้ายไปเพราะว่าคาสิโนดึงดูดหรอกเพราะมันเป็นเมืองที่พักผ่อนได้สบายๆใช้ชีวิตของเขาก็ไปรวมกันอยู่ที่นั่นนะครับเพราะเป็นเมืองที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นเมืองตากอากาศของพวกเขาอะนะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางเส้นทางของฝรั่งเศสตอนใต้ที่เราจะเสริมอะไรในฝรั่งเศสตอนใต้อีกบ้าง
ครับ ครับ คือทริปนี้เนี่ยมันจะรวบรวมเรื่องราวของเมืองเล็กๆสวยๆนะฮะท่านที่ชอบเมืองในยุโรปในช่วงที่เป็นฤดูใบไม้ผลิ
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งช่วงที่เราไปเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเริ่มเห็นใบไม้เปลี่ยน จากเขียวมีดอกผลิบานและ
ครับ
อาหารไวน์
ครับ
นะฮะแถบนี้ก็จะเป็นแถบที่มีความ ร่ำรวยทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเขตที่คนทั่วโลกมาเที่ยวฝรั่งเศสเนี่ยมากที่สุดก็คือแถบพื้นที่ตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่รองรับเรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยเต็มไปหมดเลยสวยงามนะฮะ
ครับ
แล้วพอขึ้นไปอิตาลีเนี่ยเราก็ไปสัมผัสเมืองเล็กๆที่สวยของอิตาลีอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นพอร์โตฟิโนนะฮะหรือว่าจะไปถึงเบลาจิโอนะครับอันนี้ก็จะทำให้การเที่ยวทริปนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นทริปที่ความสวยงาม
ใช่
แล้วสิ่งที่ทุกท่านจะคาดไม่ถึงก็คือว่าเวลาเข้าไปฝรั่งเศสเนี่ยเราจะไปเห็นสิ่งก่อสร้างสมัยโรมันที่สมบูรณ์แบบทั้งไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาไม่ว่าจะเป็นสะพานส่งน้ำ
มันมีรูปหน้าตาสนามกีฬาเหมือนโคลิเซียมอยู่ที่นี่ด้วย
มันก็คือโคลิเซียม
ครับ
แบบดั้งเดิมนั่นแหละก็คือใช้เป็นสถานที่สู้ของบรรดานัก gladiator ถ้าดูใน gladiator เนี่ยไอสนามพวกนี้เป็นสนามที่แบบสนามบ้านนอกอ่ะ เสร็จแล้วก็ไปชิงแชมป์อยู่ที่โรม
อ๋อเป็นเหมือนสนามส่วนภูมิภาคเพราะในอดีตดินแดนซิ่งเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมัน
เออแล้วก็ ซึ่งมันยาวไปถึงตุรกีที่เราจะพาทุกท่านไปอีกทริปหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็เรียนเชิญนะฮะทริปนี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดจองแล้ว
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับพาคุณผู้ชมกลับมาชมประสบการณ์สนุกๆของการท่องเที่ยวเมืองไทยเราพาไปเที่ยวกันผมเพิ่งกลับมาจากทริปที่ไปเที่ยวทะเลตรังครับแล้วตรังเป็นเมืองของคนดีด้วยครับเราพักกันสักครู่ครับเที่ยวถ้ำมรกต
อืม
มันลักษณะการเที่ยวของคณะของ Around the World หรือของคนไทยจำนวนมากเนี่ยก็จะต่างกันจากต่างชาตินะต่างชาติเขาก็ต่างคนต่างแบบว่ายน้ำตุ้ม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 เข้าไปในถ้ำมรกตแต่ของเราเนี่ย <coughs> เราจะเรียกได้ว่าเกาะไหลกันเป็นขบวนรถไฟนะครับเหมือนตอนที่ตอนผมอยู่อนุบาลสองเลยเดินเข้าแถวไปไปไหนกันเด็กอนุบาลสองก็จะเกาะไหลกันเป็นรถไฟก็เป็นอย่างนั้นน่ารักแล้วก็เป็นทริปที่สนุกมากเพราะว่าเพื่อนร่วมทริปเนี่ยสนุกสนานเฮฮา
ครับ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
ครับก็กลับมาในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ในช่วงเวลาสายๆวันเสาร์ครับอันนี้เป็นของที่ระลึกมีแค่ชิ้นเดียวสำหรับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกกับเราเอาไว้แขวนประดับบ้านนะครับอันนี้เนี่ยถ้ามองเข้าไปในนี้เนี่ยก็จะเป็นจริงมันคือแผ่นกระเบื้องพี่เกิงแล้วก็มีลายเขียนอันนี้ก็เป็นรูปศิลปะแล้วก็มีภาษาแบบคล้ายๆอิสลามหน่อยนะครับผมซื้อมาจากตุรกีนะครับเนื่องจากว่า Around the World เนี่ยจะจัดไปเที่ยวตุรกีในช่วงเดือนพฤษภาคม
ครับ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อากาศกำลังสบายช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะว่าถ้าไปมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยมันจะร้อนไปนะครับซึ่งทริปที่เราจะไปเที่ยวตุรกีเนี่ยก็เป็นดินแดนที่อยู่ในกึ่งกึ่งระหว่างยุโรปกับเอเชียก็มีความผสมผสานกันทางวัฒนธรรมซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องตุรกีแต่ว่าคำถามง่ายๆง่ายมากคนที่จบการศึกษาระดับม สาม มาแล้วม สาม เนี่ยนะก็น่าจะได้เรียนมาแล้ว
อาณาจักรสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยอะชื่ออะไร
อ่านะครับท่านที่ตอบถูกนะครับตอบเข้ามาใน YouTube ของ Around the World นะครับที่ YouTube Channel Around the World Thailand นะครับไปกด Subscribe กดติดตาม YouTube ของ Around the World ได้นะครับเพื่อจะได้ชมรายการย้อนหลังนะครับแล้วก็มีรายการอื่นๆที่น่าสนใจมากมายใน YouTube ของ Around the World ก็รับคุณผู้ชมผู้โชคดีทีมงานก็จะคัดเลือกหนึ่งท่านได้รับของที่ระลึกชิ้นนี้ไปนะครับเป็นกระเบื้องประดับผนังนะครับทีนี้ <coughs> กำลังพูดถึงเรื่องประสบการณ์ในการเที่ยวประเทศไทยไม่ได้เกิด คือผมเนี่ยไปเที่ยวตรังมาต้องบอกจริงๆว่าโอ้ยตอนช่วงเวลาที่ไปเที่ยวตรังเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะพี่เกิง
อืม
คือ ไปอยู่กับทะเลไปอยู่กับเกาะแล้วทริปนี้เราไปนอนที่เกาะกระดานเกาะกระดานเนี่ยขึ้นชื่อได้รับการโหวตเมื่อปีก่อนหน้านี้ว่าเป็นเกาะที่มีหาดทรายสวยที่สุดในโลก
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้จริงๆก็คือเนี่ยคุณผู้ชมฟังเสียงผมตอนนี้เสียงขึ้นจมูกหายใจไม่ออกอยู่เพราะว่าทันทีที่กลับมาถึงกรุงเทพมหานครเนี่ย <coughs> เมืองที่มีผู้ว่าราชการที่ขยันทำงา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 นเนี่ยนะครับ
แต่ทำงานไม่เป็น
เป็นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่กล้าพูดแต่ว่าเอาง่ายๆก็คือปัญหาหมอกควันนี่มันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมอะหลังจากที่ท่านศึกษาดูงานมากว่าสองปีตามที่ท่านบอกไว้เนี่ยแต่ว่ามันยังเยอะอยู่แล้วก็เยอะจนกระทั่งเหมือนราวกับจะปล่อยให้คนกรุงเทพชินชากับมันแต่ว่าคนเป็นภูมิแพ้อย่างผมเนี่ยจมูกก็จะตันไปหมดละพอกลับมาถึง คืนแรกที่ถึงกรุงเทพปุ๊บเนี่ย จมูกรู้สึกทันทีเลยจมูกตันหายใจ ลำบากแล้วก็แสบคอแล้วอีกสักพักหนึ่งเสียงก็จะหายเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเที่ยวเกาะกระดานก็เป็นเกาะที่สวยนะพี่พี่เดิมมันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติก็มีรีสอร์ทอยู่ไม่กี่แห่งนะครับแต่ว่าจุดสำคัญของตรังนี่คือทะเลตรังเป็นจังหวัดที่มีทะเลสวยสวยมากแล้วความสนุกสนานก็คือการเข้าไปเที่ยวถ้ำมรกต
อืม
ลักษณะการเที่ยวของคณะของ Around the World หรือของคนไทยจำนวนมากเนี่ยก็จะต่างกันจากต่างชาตินะต่างชาติเขาก็ต่างคนต่างแบบว่ายน้ำตุ้ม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 เข้าไปในถ้ำมรกตแต่ของเราเนี่ย <coughs> เราจะเรียกได้ว่าเกาะไหลกันเป็นขบวนรถไฟนะครับเหมือนตอนที่ตอนผมอยู่อนุบาลสองแหละเดินเข้าแถวไปไปไหนกันเด็กอนุบาลสองก็จะเกาะไหลกันเป็นรถไฟก็เป็นอย่างนั้นน่ารักแล้วก็เป็นทริปที่สนุกมากเพราะว่าเพื่อนร่วมทริปเนี่ยสนุกสนานเฮฮา
ครับ
เราไปกับ Around the World เนี่ยก็เป็นเหมือนกับคนคอเดียวกันถ้ำมรกตข้างในพอดำน้ำเข้าข้างในก็จะเป็นลากูนอยู่ข้างในข้างในเกาะซึ่งก็เป็นทะเลในซึ่งสวยเป็นประสบการณ์ที่ผมว่าเมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะ
ถ้ามองไปข้างบนจะเห็นเป็นรูปหัวใจ
หมายถึงว่าไอ้ตรงที่เราก็ไปอยู่ในลากูนเนี่ยตรงป่องนั่นนะครับก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นั่งเรือกลับมาหลังจากนอนพักสองคืนสบายๆที่เกาะกระดานไปใช้ชีวิตเป็นชาวเกาะกันนะครับอยู่กับธรรมชาติที่อากาศบริสุทธิ์นั่งเรือครึ่งชั่วโมงก็มาขึ้นท่าที่ท่าเรือปากเมงก็ต้องยอมรับว่าท่าเรือปากเมงตอนนี้เขาพัฒนาให้มันดูดีขึ้นก็ขึ้นลงเรือง่ายขึ้นสะดวกสบายมีห้องน้ำสะอาดสะอ้านเที่ยวต่อที่กันตังต้องบอกว่าที่กันตังเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าหนึ่งอย่างที่ผิดหวังมากๆต้องเรียนไปถึงครอบครัวนนองด้วยเพราะว่าต้นตระกูลของท่านเนี่ยก็คือพระยารัศดา
ใช่เป็นปล่อง อืม คุณกิตติรัตน์
คุณกิรัตน์ก็นามสกุลนนองแต่คุณนนองมีเยอะมาก
เหรอ
คุณกิรัตน์ท่านก็กำลังเสียอกเสียใจอยู่มั้งไม่ได้เป็นประธานผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ว่า ดีแล้วล่ะครับ ที่ไม่ได้เป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะคนเขาค้านกันทั้งประเทศแต่ว่าตระกูลนนองควรจะดูแลเพราะว่า บ้านพระยารัศดาปัจจุบันนี้ต้องเรียนจริงๆว่าทรุดโทรมมากคือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรือนปั้นหยานะผมว่าเรือนปั้นหยาเนี่ยเป็นเรือนไม้ที่สวยเราบ้านของพระยารัศดาท่านเนี่ยเป็นเรือนปั้นหยาตามแบบของมาเลเซียด้วยเพราะว่าท่านใช้ชีวิตส่วนหนึ่งตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่อยู่ที่ปีนังแต่ตอนนั้นน่าจะอย่าลืมว่าปีนังเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย
อืม
นะครับท่านก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ปีนังท่านมีชื่อเดิมของท่านคือโกซุมบี้ใช่ไหมครับท่านก็จะถ้าใครไประนองไปปีนังหรือมาที่ตรังเนี่ยก็จะพบเห็นร่องรอยในประวัติศาสตร์ของท่านอยู่แต่ว่าที่ตรังเนี่ยบ้านท่านเนี่ยซึ่งเป็นบ้านสวยๆเลยเนี่ยไม่ได้รับการดูแลบูรณะเท่าที่ควรผมไปนั่งยืนมองแล้วผมก็เศร้านะว่าทำไมลูกหลานน่าจะมาดูแลนะเพราะว่า
ครับ คือต้องให้คนที่อยู่ระนองอ่ะคนที่ดูแลบ้าน
ครับ
ที่อยู่ระนองอ่ะมาช่วยดูแลบ้านหลังนี้ผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะเพราะว่าทั้งสองบ้านเนี่ยเขาจะมาเล่าประวัติศาสตร์แล้วเขาจะศึกษา
อ่า ครับ
ทีนี้ไอ้บ้านที่ตรังเนี่ย
ครับ
มันไม่มีชีวิตมัน มันแห้งแล้ง
คือมันไม่ได้ใช้อยู่อาศัยจริงในปัจจุบัน
นอกจากไม่ใช่สายจริงแล้วเนี่ยมันต้องมีคนที่รักประวัติศาสตร์เนี่ยที่มีความผูกพันหรือว่าอยากจะเล่าเรื่องใช่ไหมซึ่งมันผิดกับที่ระนองที่ระนองเนี่ยพอเข้าไปเนี่ยบ้านหลังนั้นเนี่ยมีภาพของ
โกเซบี้
สมเด็จพระราชบิดาภาพของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อ๋อ ครับ
ในสมัยที่ท่านจะต้องเสด็จออกจากเมืองไทยไปเนี่ยก็ต้องไปแวะที่นั่นแล้วก็ไปถึงปีนังแล้วเขาก็จะเล่าเรื่องว่าปีนังตรังระนอง
ครับ ครับ
เกี่ยวข้องผูกพันนะรวมทั้งประวัติศาสตร์การเมืองด้วย ทีเนี้ยพอไปถึงที่ที่ตรังเนี่ย เราก็เห็นแต่รูปปั้น ซึ่งไม่มีชีวิต
แต่ภายในนะพี่ถ้าเกิดภายในบ้านเนี่ยก็ยังมีรูปของรัชกาลที่หกนะก็ยังมีรูปของ
ก็ก็หมายความว่าการมีรูปเนี่ยมันมันดีแล้วแต่ว่าการที่ทำให้รูปเนี่ยมีเรื่องมีเรื่องเล่าแล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาเนี่ยมันต้องอาศัยคนที่แบบว่าสามารถเล่าประวัติศาสตร์ได้
คือมัน สำหรับผมนะในมุมมองผมเนี่ยมันอาศัยความใส่ใจของลูกหลานนะเพราะข้างในนั้นมันเขายังมีลำดับญาติเลยนะจาก <laughs> จากพญารัศดาไล่ลงมาเป็นใครภรรยามีบุตรกี่คนแล้วก็เป็นเป็นเหมือนไล่ตามสาแหรกของพญารัศดาเลยล่ะ
ครับ อืม
เรื่องนี้แล้วมันมันพออย่างนั้นแล้วเนี่ยคือรูปของบรรพบุรุษเราไปอยู่ที่นั่นแต่ว่า วันนี้แบบเอาจริงๆผมอยากจะให้ตระกูลเนี้ยช่วยกันดูแลบ้านหลังนี้ให้ให้สวยงาม
นี่ฝากบอกคนที่เป็นนายกอบจคนใหม่
อ๋อยังไม่รู้เป็นใครพี่เขากำลังจะเลือกตั้ง
ยังไม่รู้อ่ะ ใช่ไงแต่ฝากบอกว่าคือมันต้องทำไง
<coughs> จะเป็นใครก็ตามนะครับก็ฝากบอก
เออมันต้องทำ
นะครับแล้วก็ฝากบอก พี่น้องทุกจังหวัดเลยว่าเลือกตั้งอบจกำลังจะเลือกตั้งนะครับ ทีนี้ พอไปกันตังเสร็จเนี่ยอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ เบรกที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือเราไปเมืองตรังแน่นอนว่าเมืองตรังเมืองคนดีเราก็ไปเยี่ยมท่านชวนหลีกภัยซึ่งคณะของ Around The World เนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากท่านชวนหลีกภัยแล้วก็ต้องขอบคุณ น้องชายท่านชวนก็คือพี่ระลึก
ครับ
ซึ่งช่วยดูแลพี่ระลึกเนี่ยเป็นเหมือนพ่อบ้านประจำบ้านพิเศษกุลของท่านชวนเลยนะก็คือต้อนรับดูแลเวลามีคณะเข้ามาพบท่านชวนหรือเอ่อเตรียมเรื่องข้าวปลาอาหารของว่างให้รับประทาน
อืม
เวลามีคณะถัดมามาก็มากระซิบท่านชวนว่าคณะถัดมารอท่านอยู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ระลึกเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนพ่อบ้านคอยดูแลต้อนรับพวกเราก็ต้องขอบคุณทางท่านชวนแล้วก็พี่ระลึกนะครับแล้วก็พี่พิกิตหลีกภัยนะครับที่อยู่ที่บ้านแห่งนี้ซึ่งเราไปก็ได้เห็นบ้านที่มีธรรมชาติที่สวยงามร่มรื่นมากๆท่านชวนเป็นคนรักต้นไม้ <coughs> บ้านท่านก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเยอะแล้วผมเพิ่งทราบว่ามีจอมปลวก
ครับ อืม
ที่จอมปลวกเนี่ยพี่เกิดซึ่งผมก็ไปเห็นหลายทีแล้วนะพี่เกิดก็เคยไปเห็นแล้วแล้วแล้วก็ผมเข้าใจผมเคยถามคำถามนี้แล้วนะเราก็เลยพอถามอีกทีแล้วท่านชวนตอบผมก็เออนึกในใจว่าเออเรานี่แบบถามคำถามโง่ๆอย่างนี้อีกละคือ มันจะจอมปลวกเนี่ยมันจะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งลอยอยู่บนจอมปลวก ซึ่ง ผมก็ถามท่านชวนว่า เก้าอี้เนี้ย ท่านเอาไป ยกให้เป็นอาหารของปลวกเลยครับเหมือนกับว่าก็เพื่อให้ปลวกมาอยู่ที่จอมปลวกแล้วกินแทะเก้าอี้ไป ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือเก้าอี้มันตั้งอยู่ตรงนั้นที่เดิมของมันแต่ปลวกเนี่ยมาขึ้นตรงนั้นเพราะตรงนั้นเนี่ยสมัยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นที่นั่งพักของ
ครับ
ตำรวจที่มารักษาความปลอดภัยก็จะเป็นเหมือนศาลาเป็นซุ้มแล้วก็มี จอมปลวกมาขึ้นแล้วเก้าอี้เดิมอยู่ตรงนั้นแหละแต่ปลวกมันค่อยๆสร้างจอมปลวกขึ้นมาแล้วค่อยๆดันเก้าอี้ขึ้นแล้วก็ ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของเก้าอี้นั้น <laughs> มันก็เลย เราก็ผมจำได้ผมเคยถามแล้วคำถามนี้แล้วก็ดันถามคำถาม โง่ๆอีกรอบหนึ่งว่า ท่านเอาเก้าอี้ไปให้เป็นอาหารจอมปลวกเลยครับซึ่งก็เป็นคนไทยก็มีความเชื่อเรื่องจอมปลวกหลายเรื่องนะครับบางคนก็บอกว่าจอมปลวกมีบางคนก็ไปไหว้จอมปลวกไหว้ต่ออะไรแต่บ้านท่านชวนนี่มีจอมปลวกที่เขาอนุรักษ์เอาไว้เขาจะสร้างหลังคาคลุมจอมปลวกไว้ให้ที่นั่นนะครับก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับคือบ้านท่านแหละคือจะบอกเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวผมก็อาจจะพูดผิดกาลเทศะไปแต่มันคือสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆเพราะว่าคนจำนวนมากไปตรังเนี่ยก็อยากจะไปเที่ยวบ้านท่านชวน
ครับ
และบ้านท่านชวนก็เป็นบ้านที่ประตูไม่เคยปิดก็คือ นักท่องเที่ยวแม้แต่ฝรั่งบางทีท่านก็เล่าให้ฟังว่า <coughs> เดินเข้าไปในบ้านท่านเราก็มาถ่ายรูปนึกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับก็ได้รับความกรุณาจากท่านชวนต้อนรับคณะเราอย่างอบอุ่นอาหารอร่อยครับไปไปรับประทานเราผมก็ไปไปอาศัยรับประทานอาหารที่บ้านท่านกับคณะเราด้วยนะครับ ก่อนจบรายการนะครับเชิญคุณผู้ชมในช่วงที่ดอกไม้จะบาน
ครับ
นะครับเรามีทริปไปชมทั้งดอกโบตันเดือนเมษาที่ไปกับคุณกนกที่ไปเซียนลั่วหยาง มีทริปไปชมซากุระ
ครับ
ทริปต้นเมษานี้พิเศษก็คือว่ามันได้บรรยากาศทั้งชมซากุระซึ่งคาดว่าช่วงที่เราไปเนี่ยกำลังบานพอดีเราก็คาดว่าบนภูเขาเนี่ยยังคงมีหิมะ หลงเหลือรอดอยู่เราก็จะได้ไปเล่นหิมะกันด้วยนะครับก็จะได้บรรยากาศทั้งดอกไม้บานสวยๆได้บรรยากาศทั้งหิมะด้วยแต่ทั้งหมดนะผมต้องใช้คำว่าซึ่งคาดว่าหมดแหละเพราะว่า <coughs> ปัจจุบันนี้เนี่ยธรรมชาติมันก็ต้องเรียนจริงว่ามันก็แปรปรวนแต่ว่าเราพยายามคาดการณ์ได้ให้แบบเต็มที่ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ ซากุระจะบานที่ไหนนั่นคือช่วงทริปต้นเมษายนนะครับส่วนอีกทริปหนึ่งคือทริปปลายเมษายน
ครับ
ทริปนี้ก็พิเศษเพราะว่าเราร่วมกับการท่องเที่ยวที่เมืองนิโกะจังหวัดโทชิงิไปจัดไปเที่ยวแบบเจาะลึกเลยที่จังหวัดโทชิงินะครับซึ่งจะได้ไปเราให้เขากำหนดวันมาเลยว่าวันไหนคือวันที่ดอกวิสเทเรียมันจะ full bloom หรือมันจะบานเต็มที่เขากำหนดวันมาให้ซึ่งวันที่เราไปชมที่สวนอาชิคางะเนี่ยจะเป็นวันที่ดอกวิสเทเรียเนี่ย full bloom หรือบานเต็มที่ วิสเทเรียที่นี่ต้องเรียนว่ามันเป็นวิสเทเรียที่อายุร้อยกว่าปีต้นมันใหญ่มากเวลามันออกดอกเนี่ยมันสวยสะพรั่งทั้งต้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นทริปที่เราพูดถึงกันครับเธอมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับก่อน
ก็แค่ว่าฝากทริปที่จะเที่ยว ยุโรปนะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นแกรนด์อิตาลีนะแล้วก็ตุรกีซึ่งเราจะพูดต่อในวันพรุ่งนี้
ครับ อ่า ครับ
รวมทั้ง
สเปน
ทริปสเปน
ครับ
แล้วก็ เที่ยวเทือกเขาแอลป์
ครับ
ในห้าประเทศนะซึ่งก็จะทยอยเรียนทุกท่านนะในช่วงที่เป็นฤดูร้อนของประเทศไทยเนี่ยเราจะชวนทุกท่านไปเที่ยวหิมะในต่างประเทศซึ่งมันยังเป็นหิมะที่ยังหลงเหลืออยู่
ครับ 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 ครับ
ไม่ใช่หลงเหลือมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
คือ
ชั่วนาตาปีคือมันไม่ละลาย
คือบางที่หิมะยังเหลือยังรอดอยู่เพราะ
ไม่รอดคือมันมันอยู่ชั่วนาตาปี
แต่บางที่ในยุโรปหิมะมันอยู่บนยอดเขาตลอดเวลา
ครับ
นะครับดังนั้นเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ